ก็วันนี้เรามาอยู่กับ ช่องจัดว่าเด็ดทีนะครับ วันนี้เราจะมา บอกตัวที่โดนแบน มากที่สุดใน ROV ครับ ตามประสบการณ์ผมนะครับ เรามาดู ตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกเป็น ทางด้านของ mage ครับ เป็นตัวของ เตลเซียนนี่เองครับ ความสามารถมันแช่แข็งครับ ถ้าอยู่ในวงไฟนี่โดน มันแช่แข็ง ได้มากอยู่ครับ ก็ทีมตรงข้ามถ้าเจอก็ปวดหัวเลยครับ ตัวนี้ ครับเตลเซียนนี่ครับ ไปดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเป็นทางด้านของ คีน่าครับ ตัวที่สอง ตัวนี้เป็น mage ใหม่ครับ เน้น เล่นฟาร์มก็ได้ครับ เล่นเลนกลางก็ได้ เป็น mage assassin ที่เร็วมากครับ แล้วก็ เกมยังไม่ nerf มันลงครับ มันเลยอันตรายเข้าออกได้รวดเร็วมาก ก็สมควรแบนครับ ตัวที่สามครับไปดูครับ ตัวที่สามเป็น ทางด้านของ ยอนครับ ตัวนี้นี่สมควรแบนนะครับ เพราะ เขาปรับมันขึ้นครับให้ยอนเก่งขึ้นคือแบบ ยิงให้เป็น damage จริงครับ เหมือนมาหลอดปาดนะครับ เป็น damage จริง แรงครับ ทีมตรงข้าม ถ้าเจอก็อาจจะแพ้ได้ครับ ไปเร็วๆเลยครับ มาครับยอนครับ สมควรแบนอยู่ ตัวต่อไปครับ เป็นทางด้านของ เจ้ากบนั่นเองครับเรียกยังไง ผมเรียกกบเขาเรียกกิ้งก่าไหม เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ ควรแบนครับเพราะ skill มันหายตัว ทั้งหายตัวทั้งดูดเราเข้ามา สร้างความได้เปรียบให้ทีมไฟมาครับ ครับตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นไวโอเลตครับ นี่ก็สมควรแบนครับ แต่ผมเห็นมันหลุดแบน บ่อยอยู่ครับ แต่เขาก็แบนกัน ตัวนี้ก็สมควรแบนแรง ไปเร็วๆเลยครับ ตัวต่อไปครับดีแลกครับ มี skill ในการปั่นป่วนเยอะมากครับ ทำให้ทีมไฟได้เปรียบแล้วก็ กันเพื่อนได้ด้วยครับ กันให้เพื่อนได้ด้วย ไปเลยครับ ตัวต่อไป เป็นทางด้านของเอสซินนะครับ ตัวลวง ตัวแรกครับที่เขาเน้นแบนเลย นั่นก็คือคิกแน็กครับ ด้วงของเราเนี่ยครับ ตัวนี้อันตรายครับ ตัวนี้ สมควรต้องแบนอยู่นะครับ มี skill ที่เข้าไวครับ ต้องชุดเดียวตายเท่านั้นครับ ถ้าไม่ตายมันตัวมันก็ตายเองครับ ตัวต่อไปครับ คิวเรนครับ carry มีงงครับ ตัวนี้ถ้าได้ลวงแล้วนี่ครับสมควรแบนเหมือนกัน แล้วตัวสุดท้ายครับ เจ้าลิงวูคองของเราครับ ตัวนี้ก็สมควรแบนเหมือนกัน เพราะมันหายตัวได้ครับคือแบบถ้าหายตัวได้นี่สมควรแบนมาก ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นประสบการณ์ของผมเนี่ยครับเนี่ยครับแรงของผม Commander ครับ ไม่มีดาวผมเล่นตกครับ นี่นะครับแรงครับก็ดูแรงกันครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย จุกู